ไขควงไฟฟ้าส่งมาถึงแล้ว ผมสั่งอะไรไป ผมสั่งตัว Makita COMBO KIT เนี่ยคือมีทั้งไขควงไฟฟ้าแบบไร้สาย แล้วก็สว่านไฟฟ้าไร้สาย รู้สึกมันคุ้มดี อันนี้อันแรกที่สั่ง อันที่สองก็คือสั่งหัว โอ้ หัวไขควง สำหรับคนที่รักในไขควงเช่นผมโคตรจะครบอะ มาแกะดูดีกว่าว่า Makita มีอะไรบ้าง professional มาก บอกเลย โห นี่คือสิ่งที่ ลูกผู้ชายทุกคนต้องการ นะฮะ ก็คือไขควงไฟฟ้า เปิดมาแล้วครับ โอ้ my god อะไรเป็นอะไรเนี่ยไม่เคยใช้ อันนี้คือ ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี นะครับ อันเนี้ยตัวไขควงไฟฟ้าไร้สายเลยล่ะ ถัดไปก็คือตัว HP สามสามสาม ดี ตัวนี้จะเป็นสว่านนะฮะ แต่ก็คือมันก็มีความเป็นไขควงแหละ แต่ว่ามันมันเจาะกระแทกแล้วมันก็ตั้งคล้ายๆกับแรงบิดได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งสามห้าเนี่ยก็คือแบบเออบิดเบาบิดหนักอะไรก็ว่ากันไปนะ เคสนี้คงไม่ได้ใช้แล้วครับ เนี่ย ตั้งได้อะตั้งได้ว่าจะเป็นสว่านสว่านกระแทก ไขควง คือจริงๆมันเหมือนมันจะทับลายกันนะฮะ ระหว่างไอ้ตัว ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี เนี่ย ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นไขควง ส่วนไอ้ตัว HP สามสามสาม ดี เนี่ยมันจะเป็นทั้งไขควงสว่านแล้วก็ สว่านกระแทกนะฮะ แล้วก็แถมยังตั้งแรงบิดตรงนี้ได้ด้วยว่าเออ ไม่ให้แบบเกลียวหวานนะฮะ ตั้งอะไรก็ไม่รู้นะหนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยวต้องอ่านคู่มือ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้สว่านตัวนี้นะฮะในการประกอบเราต้องการใช้ไขควงล้วนๆนะฮะตัวเล็กหน่อย ซึ่งมันเป็นชุดคอมโบนะรู้สึกคุ้มก็เลยซื้อมา สว่านเดี๋ยววันหนึ่งคงได้ใช้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปซื้อดอกมาแล้วกันในชุดนะฮะถ้าคุณไม่ซื้อหัวไขควงเพิ่มเนี่ยคุณจะได้มาแค่นี้สองหัว น่าจะครอบคลุมการใช้งานไขควงแหละประมาณนึงแต่ว่าผมว่าผมซื้อเพิ่มดีกว่านะไหนๆก็จะ ซื้อไขควงขนาดนี้แล้ว ไม่ซื้อเพิ่มนี่เสียดายแย่นะฮะอุตส่าห์แบบไขควงไฟฟ้าขนาดนี้ในกล่องนี่ยังมีพวกนี้ด้วย น่าจะคู่มืออะตัวชาร์จแบต นี่มีตัวชาร์จแบตให้มาด้วยทุกอย่างคือใหม่หมดนะฮะโลกแห่งไขควง แต่ถามว่าเป็นสิ่งที่ผมสนใจไหมคือแน่นอนนะฮะโคตรสนใจเลยไขควงเนี่ยมาดูเรื่องไขควงกันดีกว่าสว่านไว้วันหลังค่อยคุยวิธีถอดแบตเนี่ยกดตรงนี้แล้วดึงออกใส่กลับเข้าไปก็ใส่อย่างนี้ส่วนแบตวิธีชาร์จนะฮะก็ ใส่ชาร์จเข้าไปแบบนี้หงายท้องแบตนะฮะส่วนหัวไขควงนะฮะดึงขึ้นปุ๊บแล้วปล่อยลงก็จะเป็นการล็อกละโอเคเรียบร้อย ส่วนตัวนี้นะฮะมีสัญลักษณ์ลูกศรกดเข้าไปคือถอดออก กดฝั่งนี้เข้าไปอันนี้คือไขเข้าใส่แบตเข้าไปดูเราจะลองกดไขควงครั้งแรกกันดู ฮึด นี่นะฮะมีไฟด้วยเห็นไหมไฟนำสว่างใช้ได้เลยนะเฮ้ยสะดวกทำให้แบบเราดูได้ง่ายแล้วเราสามารถ control การหมุนได้นะอ่าอันนี้หมุนหมุนช้าๆเออหมุนช้าอย่างนี้ได้ด้วยนี่ เออ โอ้โหแรงแรงดีเร็วสุดละ โอ้ <laughs> สว่านชัดๆอ่ะหมุนออก ปุ๊บหมุนกลับทางกันอันนี้หมุนออก อันนี้หมุนเข้า อือหืออย่างเท่อะน้ำหนักนี่ก็ไม่ได้เบานะแต่ว่าจับถนัดมือสำหรับมือผู้ชายนี่ถือว่าแบบเข้ามือมากอะชอบตรงมีไฟด้วยเนี่ยเขาคิดมาดีนะถัดไปสว่านดีไหมสว่านที่ไม่มีดอกมันก็มีความไขควงอยู่นะเอาจริงๆอ่ะสว่านที่ไม่มีดอกเนี่ยอ๋ออันนี้อันนี้ขันแบบหัวสว่านไงเนี่ย เออใช้หนีบหัวสว่านเลยเนี่ยใส่หัวไขควงเข้าไปใช่ไหม หมุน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  ปึ๊บเรียบร้อยหมุน อ่า โอเคเนี่ยตั้งเป็นไขควงอันนี้ตั้งเป็นสว่าน อันนี้ตั้งเป็นสว่านแบบ กระแทกอืมอันนี้ไขควงที่จริงมันก็คงได้แหละโหอันนี้อันนี้หมุนช้ากว่าไขควงตัวนู้นอีก แต่เสียงมันสว่านสว่านเนอะ อันนี้ดูเสียงเป็นไขควง อันนี้เสียงดูเป็นสว่านต่างกันยังไงวะเนี่ย งานช่างใช่ไหมถือสองมืออย่างนี้ พอๆกันเลยโอ้ยอันนี้อันนี้เร็วอันนี้หมุนเร็วกว่าวะ นี่หมุนเร็วกว่า อันนี้หมุนเร็วสุดยังไม่เร็วเท่าวันนี้เลยเทสไขควงกันซะหน่อยสมมุติว่าอยากจะไขลื่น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  อยากให้แน่นนิดนึงมาในฐานะที่มีไขควงไฟฟ้าแล้วใช่ไหมฮะ ลองเอาหัวดาวนะครับ วัด อ่ะอันนี้น่าจะได้ มาหัวดาวปึ๊บ ขันเข้านะ เทสนะครับ อันนี้คือได้ไหมเนี่ย เหมือนจะได้นะสิ่งนี้ต้องต่อผ่านสิ่งนี้ อ่ะลองดูขานี้อ่ะลื่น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 แข็งขึ้นนิดนึงดิ ก็แข็งขึ้นนะ เฮ้อ หรือว่าเขาตั้งเอาไว้แล้วว่าเออมันมันพอดีที่มันจะเป็นแบบนั้นดูมันไม่มีความสามารถในการตั้งแรงบิดเท่าไหร่นะหรือว่ามันจะกันเกลียวหวาน เนี่ยเออดูมันกันเกลียวหวานนะเฮ้ย work ว่ะฝั่งนี้มั่ง โอเค เออแน่นกำลังดี ไม่แน่นเกินไป ขาตั้งกล้องกำลังใช้งานได้เลยเรื่องไขควง get และใช้แบบนี้ฟินเดี๋ยวมาดูไอ้นี่ก่อนหัวไขควงที่ผมซื้อมาหัวไขควงที่ซื้อมานะฮะ Professional ไปหมดเลยนะฮะ อ๋อ นี่มีมีตัวช่วย เออ ตัวนี้ผมชอบ ตัวช่วยในการนำร่องในการไข สมมติว่าคุณต้องแบบว่าขันเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออนำร่องมั้งอืมนี่จะ ต้องขันน็อตยาวๆใช่ไหมฮะ นี่แบบนี้นำร่องเลย เอาน็อตเสียบเข้าไปนะ ปุ๊บ แล้วแบบนี้ยาวๆใช่ไหม แล้วคุณก็แบบกดแบบนี้ มันจะได้แบบ เออลงได้ตรงๆอ่ะ อันนี้น่าจะหัวยาวๆ เพิ่มความยาว เอาหัวแดงๆใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่ะ เพิ่มความยาวจริง อย่างนี้ โอ้โห ยาว คราวนี้ไขง่าย นี่ แล้วก็กล่องเก็บหัวนี่ นี่ เวลาพับเก็บ ปั๊บ เป็นกล่องมืออาชีพ อ่าสำหรับคนรักไขควงเช่นผม นี่แบบนี้ ล็อก เปิดปุ๊บ อ่า professional มา เปลี่ยนเป็นไขเข้า อีกรู มันจะไปยากอะไรใช่ไหม เมื่อคุณมีอุปกรณ์ครบ การทำงานช่างก็ไม่ใช่เรื่องยาก เดี๋ยวค่อยมาไล่อีกทีนึง เอาทีละฝั่งก่อน มีไฟนี่ ชอบมากเลยนะฮะ มีไฟ มันเป็นสิ่งที่ work มากสำหรับคนที่ต้องประกอบนู่นประกอบนี่ มีไอ้นี่ไว้อะมีความสุขมาก ผมใช้ไอ้ไขควงไฟฟ้านะ พร้อมกับไอ้ตัวชุดหัวไขควงนะฮะที่ผมซื้อมาใช้ขันขาตั้งกล้องเข้าไปให้มันแน่นพอดี ไม่ว่าขาตั้งกล้องตัวนี้ที่กำลังใช้อยู่ หรือขาตั้งกล้องตัวนี้ที่ขามันแบบมันเริ่มหลวมแล้วอะปกติผมก็ต้องขันเองใช่ไหมอันนี้ให้ไขควงไฟฟ้าจัดการความแน่นที่พอดีได้ ก็คือขันไปปึ๊บมันจะขันแค่แน่นพอดีอ่ะเออแล้วมัน work มาก คือไขควงไฟฟ้ามันไม่ใช่แค่แบบแค่มาไขให้มันเสร็จ มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของแรงบิดที่มันกำลังพอดีอ่ะขันเข้าไปให้พอดี หรือแม้แต่ขาตั้งกล้องที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ตอนแรกมันก็แบบหลวมๆใช่ไหมที่ผมขันเข้าไปปุ๊บโอเคเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยผมขันพรึดเข้าไป โอ้โหคราวนี้แบบแน่นกำลังดียังไงนะฮะถ้าใครซื้อไอ้ตัวไขควงไฟฟ้า Makita ตัวนี้ผมแนะนำนะว่าคุณควรจะซื้อเซ็ตไขควงเซ็ตใหญ่ตัวนี้มาเลย มันคือตัว B ห้าห้าหกเก้าเจ็ด จะได้หัวไขควงมาทั้งหมด สี่สิบสาม ตัวเป็นกล่องเท่ๆอย่างนี้เลย มันครบครันในการใช้งานเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขันแบบธรรมดาอย่างที่เห็น หรือว่าการต้องขันเข้าไปแบบว่าต้องการความยาวอะ่ะ เพราะถ้าเกิดหัวธรรมดานะฮะ มันขันเข้าไปไม่ได้มันติดไง อันนี้ผมเลยแบบติดหัวยาวเข้าไปปุ๊บแบบนี้ แล้วขันเข้าไปอย่างนี้เลยปุ๊บ work ครับ ไขควง Makita